สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับงาน แก้ไขปัญหาระบบแอร์นะครับคันนี้ แอร์ไม่เย็นนะครับคอมแอร์ล็อกคอมแอร์น็อกนะประมาณนี้นะ คันนี้เข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการนะครับบอกว่าสู้ราคาไม่ไหวนะ Isuzu mu-x นะฮะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้แอร์ไม่เย็นเกิดจากสาเหตุคอมน็อกนะหรือว่าคอมล็อกนะครับ ทีนี้เราจะไปดูหน้าตาคอมแอร์กันนะเบื้องต้นให้ทีมงานเรา รื้อแผงคอยล์ร้อนก่อนนะครับคันนี้ต้องมีการหนึ่งเลยเปลี่ยนคอมแอร์สองเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาคอมแอร์ของรุ่นนี้ก่อนครับ นะมาดูหน้าตาคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ อ่าคันนี้ เอฟ ซี บอกว่าวิ่งวิ่งไปนะมีควันขึ้นมาเลยนะครับ ควันขึ้นมาหลังจากนั้นแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ พอแอร์ไม่เย็น แกก็เลยนำรถเข้าที่ศูนย์บริการนะเราไปตรวจสอบนะครับเจอปัญหาคือ หน้าคลัตช์คอมแอร์ตรงนี้นะครับ มันไม่หมุนแล้วนะฮะแต่แต่รอบโมเล่คอมแอร์ตรงนี้หมุนอยู่นะฮะ ตรงนี้ไม่หมุนเลยนะฮะคือคอมมันติดมันน็อกไปแล้วนะครับ มองเข้าไปด้านใน อ่าจะเห็นคราบความสกปรกนะครับ คือลูกสูบด้านในมันติดไปแล้วนะคันนี้ ไม่สามารถทำอะไรได้นะนอกจากเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ คอมแอร์ที่ใช้ก็จะเป็นแท้นะครับผม แล้วก็แผงคอยล์ร้อนด้วยนะครับตอนนี้ กำลังถอดนะ ดูนะหนึ่งเลยหม้อน้ำนะครับมีปัญหาไหมแกะดูก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้นะเราต้องหาสาเหตุด้วยนะว่าคอมแอร์เนี่ยมันน็อกเกิดจากสาเหตุอะไรนะไม่ใช่เปลี่ยนคอมแอร์ไปแล้ว มันจะหายนะครับต้องหาสาเหตุด้วยนะครับ อ่าเบื้องต้นในทีมงานรื้อมาก่อนเดี๋ยวเราจะ หนึ่งเลยต้องล้างระบบนะครับล้างระบบแอร์นะฮะ ล้างระบบแอร์เพื่อให้มันสะอาดนะครับ อ๋อคันนี้แผงคอยล์ร้อนออกมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ คอยล์ร้อนเราจะเปลี่ยนทุกครั้งเวลาที่เปลี่ยนคอมแอร์นะครับ แผงคอยล์ร้อนแผงเดิมนั่นนะฮะอันนี้คอมแอร์ลูกใหม่นะครับ ของอีซูนะครับผม ทีมงาน อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะที่เทออกมา ไม่ดำนะ ไม่ดำ เทให้ดูหน่อย
โอ้มือเอ้า
โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ น้ำมันคอมเยอะขนาดนี้ผิดปกติไหม นี่นะคอมใหม่นะครับเบอร์ศูนย์ครับผมโอ้สภาพดูสภาพอุ้ยอุ้ยดึงออกมา นี่คลิปคลิป นี่ คาโซนิกนะคอมยี่ห้อคาโซนิกนะครับ นี่ทำไมมันผอมเปรียวไม่เหมือนกันวะ
อืม
ตาทีมงานเอาเอาไปประกบใส่ดูก่อนดิ เอาไปประกบใส่ดูก่อนใส่รูน็อตดิเท่ากันไหม
เข้ากัน ช่วงเย็น
เฮ้ยโทรไปสอบถามแล้วก็บอกว่า เป็นคอมรุ่นใหม่นะครับ เป็นคอมรุ่นใหม่คอมรุ่นใหม่
เอาไปลงโปรแกรมนะ
คอมรุ่นใหม่ ของคาโซนิกนะฮะ ยี่ห้อเดิมมัน ยี่ห้ออะไรอ่านดูดิ เฮ้ย
เตรียมตัวง่ายๆอ่านบ่ออก
คาโซนิกเหมือนกัน
โซนิกเอ่อคาโซนิกเหรอ
อืม
ร้าน
อ้าว อ่า เขาบอกว่าเบิกตาม part นะครับ อ่ะก็ได้นะน็อตตรงเป๊ะนะสายพานตรงเป๊ะนะครับ โอเค ขอออกไปนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดหม้อน้ำตรงนี้นะมันสกปรกเห็นไหมครับ อืมโอเค เมื่อกี้อย่างสกปรกนะครับตอนนี้ล้างทำความสะอาดได้แล้วนะ ขาวจั๊ว ระบายความร้อนดีแน่นะคันนี้นะ คอมล็อกต้องมีสาเหตุนะที่ทำให้ คอมมันน็อกได้นะ หลักๆเลยน่าจะเป็นการที่รถระบายความร้อนไม่ดีนะครับ เลยทำให้คอมแอร์มันพังนะฮะ อันนี้ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์นะต้องอัดเช็ครั่วก่อนนะครับ การเช็ครั่วนะใช้คอมแอร์บ้านเลยนะลูกเท่านี้ อัดเข้าไปเลยนะครับ ทิ้งไว้เท่าไหร่เมื่อกี้อัดไว้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ อันนี้เหลือไม่ถึงสองร้อยนะครับก็แสดงว่ารั่วครับ เก็บเกียร์ฝั่งไหน
ของสีฟ้า
เอออัดฝั่งนี้นะ สุดเลยเหรอ
สุด
อัดสุดนะ
ใช่
อ่าอัดสุดยังไม่ตกข้างนั้น ส่วนน้ำมันคอมที่ใช้นะ เป็นของ ซูโนโก้นะฮะน้ำมันคอม อย่างดีนะฮะ อ่า รู้เรื่องครับผม เดี๋ยวคันนี้อัดทิ้งไว้ก่อนหลังจากนั้นนะ จะแวกถ้ำ นะก่อนเติมน้ำยาหรือว่าดูดอากาศออกนะครับ คันนี้นะอย่าลืมนะครับว่าคอมน็อกมานะเราเปลี่ยน คอมแอร์แล้วนะก่อนใส่เข้าไปก็ต้องอัดลมเช็ครั่วนะครับ
มันตกเมื่อกี้มันเลยสุดมานิดนึงวะ
นี่เมื่อกี้ผมให้ดูเกจแดงมันอยู่เกือบสองร้อยเนาะนี่มันตกลงมาเหลือร้อยกว่า
ไม่กีกีแดงมันรั่ว
เนี่ย อันนี้ เข็มตก นะฮะ แสดงว่ามีรอยรั่วนะครับ คันนี้รุ่นนี้ไม่มีอะไรครับผม รื้อตู้เลยนะพรุ่งนี้รื้อตู้แอร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนคอยเย็นสบายใจ เอา mu-x คันนี้นะแอร์ไม่เย็นเราใช้เครื่องมืออัดแยกนะครับแยกระหว่างตู้หน้ากับตู้หลังตัดตู้หลังออกอัดเฉพาะตู้หน้าดูก่อนนะครับ ไม่มีอะไรครับตู้แอร์แหละรั่ว เอาที่สบายใจเดี๋ยวเช็คให้ดู ดูจาก เข็ม ที่วิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ อัดจนระเบิดก็ได้นะครับ
สายระเบิดตัวนะระเบิดสามเส้นนั่นน่ะ
นะ สายเราใช่ไหมระเบิดก่อน
ใช่ สามเส้น
ไปเต็มเต็มหลอดเลยใช่ไหม
ใช่เต็มหลอด
เอา ปุ๊บ
อีกไหม
ปิด อ่า
ดูดิตกเร็วเลย
เห็นไหม นี่นะชัดเจนนะครับ คันนี้อัดเฉพาะคอยเย็นนะครับ อ่ามองตามสายสีน้ำเงินนี้ไปนะครับนะ นี่นะใช้หัวอัดเฉพาะตู้นะถอดสายตู้หลังออกนะครับ แล้วอัดเฉพาะตู้แอร์นะครับ
สองร้อยยี่สิบ ตกเร็วมาก
นะ รู้เรื่องนะฮะคันนี้ เบื้องต้นมาคอมแอร์น็อกนะครับเราเปลี่ยนคอมแอร์ก่อน
น้ำยาไม่มีมา
เออใช่น้ำยาแอร์ไม่มีมาโดนรื้อมาแล้วนะก็ก็ตามนั้นแหละเช็คตามหลังเขาก็ประมาณนี้แหละ นะ พรุ่งนี้หรือเปลี่ยนตู้แอร์ จบแน่นอน อ่ะ mu-x นะฮะเดี๋ยวจะรื้อนะครับคอยเย็นออกมานะครับหรือว่าตู้แอร์นะอันนี้ต้องรื้อคอนโซลเลยนะครับผม อ่ะไปต่อ ประมาณนี้แล้วนะรออีกอึดใจเดียวนะครับ คอยเย็นนะครับรื้อมาก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ นี่เมื่อวานนะฮะเราใช้ตัวนี้อัดเช็ครั่วนะครับ ถึงรู้ว่าคอยเย็นตู้หน้าน่ะมันรั่วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวนะเปลี่ยนนะครับ บางที เอฟ ซี บอกว่าเอ้ย <laughs> ทำไมเปลี่ยนไวยังวะอ่า หรือประมาณนี้นะครับในอีซู จริงๆเมื่อวาน ถ้าคอมแอร์ นกอย่างเดียวนะฮะก็เสร็จไปแล้วนะพอดี ก่อนใส่เข้าไปแล้วก็อัดลมเช็ครั่วนะครับสรุปนะ ใช้เวลาอีกหนึ่งวันนะครับกับการ ซ่อมแอร์นะฮะ นะคอยเย็นที่ใช้นะฮะ เป็นของเดนโซ่นะครับผม งานดีมีคุณภาพนะแอร์เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมแน่นอนครับ อ่ะคันนี้ไปต่อ Isuzu mu-x นะฮะเมื่อวานอัดเช็ครั่วเข็มตกลงปูดเลยนะฮะ ตอนนี้อัดทั้งระบบเลยนะครับคือต่อ สายกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะตรงนู้นนะครับ ต่อท่อแอร์กลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อัดเช็ครั่ว ไม่รั่วแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการ
อ่ะ ติดไว้ตอนชั่วโมงแล้ว
เติมน้ำยาแอร์แล้วนะครับอ่ะน้ำยาแอร์ที่ใช้นะครับเป็น ของไอซ์เบิร์กนะครับ อย่างดีอย่างดี นะเวลาเติมยาแอร์ส่วนมากเราจะเปิดที่เกจ ฝั่งซ้าย high ก่อนนะครับเปิดเข้าไปเลย เปิดไปจนคอมแอร์ทำงาน อ่าคอมแอร์ทำงานแล้วนะครับ นี่นะ มองเห็นไหมครับ อ่าเห็นว่าพัดคอมแอร์ทำงานแล้วนะครับ นี่นะคอมแอร์ทำงานแล้วหลังจากนั้นเราจะ run ทิ้งไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเติมเข้าไปเยอะแยะนะฮะ run ให้คอมแอร์ทำงานก่อน สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ เปิดน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ run ไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่ง ใจเย็นคอมแอร์ใหม่ เคยเจอไหมครับ เปลี่ยนคอมแอร์เติมเข้าไปคอมน็อกนะเคยเจอครับผมผมเจอมาหมดแล้วนะครับ รีบเติมไง คว่ำถังเลยเนี่ยคว่ำถังน้ำยาเนี่ย รีบอัดเข้าไปเลยครับเรียบร้อยคอมน็อกเลยนะ คือบางทีคอมใหม่นะครับมันมัน ยังไม่ได้ run-in นะฮะพอใส่เข้าไป เจอน้ำมันคอมนะครับ น็อก เสียเงินอีกรอบนะเข้าเนื้อครับ เติมน้ำยาแอร์นะครับ high side ให้อยู่ประมาณสัก สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบไม่เกินนะครับ ส่วนสาย low นะฮะให้อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้านะครับ กำลังดี เพราะว่าคันนี้เป็นคอยเย็นนะที่ใช้ สองตู้แอร์นะครับมีทั้งตู้หน้าและตู้หลังนะครับ นะทีนี้นะหลังจากเติมยาแอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูเรื่องการระบายความร้อนนะของแอร์นะครับ สังเกตว่าเวลาเราเร่งเครื่องยนต์นะครับ ในใช้จะสูงมากนะสามร้อยกว่าเลยนะครับ ทีนี้ ความเย็นด้านในรถเป็นยังไงนะแต่ผมว่าน่าจะเย็นมากเพราะว่าสายโลอยู่แค่ยี่สิบต้นๆเอง ท่อแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ น้ำเกาะเลยน้ำเกาะเลย นี่ต้องรอแอร์ตัดนะครับ ตัดต่อนะ แต่ขณะที่เร่งเครื่องยนต์ความร้อนก็ไม่ได้ขึ้นสูงเกินขนาดนี้นะคือสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ ระบายความร้อนดีเลยครับ ฉะนั้นคันนี้นะ คอมแอร์ปัญหาที่น็อกมานะครับ ไม่ได้เกิดจากการระบายความร้อนนะแต่เกิดจากนะครับ ตู้แอร์รั่วแล้วก็อาจจะเติมนะฮะน้ำยาบ่อยเกินไปนะครับแล้วทำให้คอมแอร์น็อกนะฮะ เป็นได้นะครับเป็นได้นะไม่ได้เสมอไปนะครับ แต่ระบายความร้อนดีมากครับ มาดูด้านใน โอ้ แอร์เย็นฉ่ำเลย หนาวไหมหนาวไหม หนาว อ่าเหลืออย่างเดียวนะเราต้องสังเกตด้วยครับ คือคอมแอร์ตัดไหมนะถ้าไม่ตัดคอมก็จะมีปัญหาเรื่อง น็อกกลับมาเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยต้องทำต้องเร่งไว้จนกว่า คอมแอร์จะตัดนะฮะถ้าไม่ตัดต้องแก้นะครับเปลี่ยนลูกใหม่ไปน็อกเหมือนเดิมนะครับผม นะคันนี้ก่อนจะส่งนะฮะเราต้องตรวจสอบนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ว่าคอมแอร์ตัดไหมนะ ตัดแล้วนะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะ เดี๋ยวดูตอนต่อ รอแป๊บหนึ่ง นับหนึ่งถึงสามสิบ อ่าทำงานนะครับโอเคนะครับ คอมแอร์ตัดต่อปกติแล้วนะคันนี้ก็เหลือแค่ ประกอบนะชิ้นส่วน อะไรนะให้ครบแล้วก็ส่งงานได้เลยนะสำหรับงานซ่อมแอร์ อ่า ใน Isuzu mu-x นะครับผมจบเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์เปลี่ยนแผงนะแล้วสุดท้าย สาเหตุที่คอมน็อกคือ คอยล์เย็นรั่วนั่นเองนะ น่าน่าจะมีการเติมน้ำยาบ่อยนะครับคันนี้ และทำให้น้ำมันคอมขาดนะครับ พอขาดปุ๊บ รู้สึกไหมว่าคอมแอร์ตอนที่เทออกมามีแต่น้ำมันคอม ใหม่ๆเลยนะคันนี้ แสดงว่าเพิ่งเพิ่งเติมมันคอมเข้าไปนะครับ ชัดเจนนะครับ เรียบร้อยแอร์ตัดต่อปกตินะครับจบพร้อมส่งให้ เอฟ ซี ของเราแล้วนะครับผม ครับ อ่ะสำหรับงานซ่อมแอร์นะเป็นงานง่ายๆนะไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ทางอู่ของเรานะ มีบริการ เกือบเกือบทั้งนั้นนะแบบว่าครบวงจรนะตั้งแต่แอร์นะครับ ระบบไฟนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะระบบช่วงล่างระบบเบรกนะครับ ระบบเกียร์นะ เข้ามาได้เลยนะมาใช้บริการได้เลยนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับสวัสดีบ่าวครับว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ